ผู้ชายคนนี้ชอบผู้หญิงคนนี้ไหม
ขาชาเข้าน้ำ
ชอบด้วย
ขาชาทั้งคู่เลย
เอากระดาษนั้นเพลงมาปิดอะ
เขาพูดอะไรไหมเวลาเราถาม
แล้วก็
เขาตอบอะไรไหมเวลาที่เราถาม
ก็ตอบมา
เฮ้ยเด็ด
เฮ้ยปวดหัวเปล่ากินยายัง
ตบดีตบดี
ปวดตรงไหนเปล่า
ว่าเขากลุ้มใจ
หิวค่ะ
ครับ
แล้วเราถามต่อไหมถามต่อว่าอะไรอีก
มีใครแบบข่มเหงรังเกียจกันรังแกหรือเปล่า
ทำให้เสียใจเปล่า เธอก็บอกว่า
กลุ้มใจ
ถามอีกป่ะ
ถามอีกครับ
แล้วถามอีกไหมถามอีก
ถามเยอะ
ก็ยัง
จนเรากลุ้มใจเอง
นะ โอเคแหละตรงนี้มันพูดถึงเรื่องของความเป็นห่วงเป็นใยที่ตัวละครผู้ชายมีต่อตัวละครผู้หญิง อันนี้เป็นหลักแหละ
ครับ
แล้วก็ท่อน ที่บอกว่า
กลุ้มใจไม่มีอะไร
อันคีย์สำคัญของมันก็คือรักเธอเธอไม่ยินดี
รักเธอเธอไม่ยินดี
ใช่อันนี้เป็นหัวใจสำคัญของมันเลย แล้วก็ ตัวเรานี้ไม่มีลอลิง รู้ไหมอะไร
ไม่ทำไมไม่รู้ กลุ้มใจไม่มี
รักเธอจนสุดหัวใจและเหตุอันใดลอลิงไม่มี คือมันเป็นเพลงที่ไม่ได้เป็นเพลงที่ไม่ได้
ลอลิงเหมือน
เรียงเรื่อง เหมือนกับเพลง วีคที่แล้ว
ครับ
นะแล้วก็อันนี้เป็นบทเพลงประเภทเป็นอีกแนวนึงเป็นแนวที่มันเหมือนกับฟักทองเพลงฟักทองเพื่อเปิดโอกาสให้หนึ่งก็คือว่า คนฟังเนี่ยตีความเอาเอง ว่าอะไรว่าเป็นยังไงว่าคุณเติมอะไรใส่เข้าไป สนุกที่จะ
เหมือนแบบว่าถ้าสมมติว่า
ตีความกันเอาเอง ดังนั้นเนี่ยเราร้องเนี่ยเราอยู่ในฐานะของคนร้องเราก็สามารถที่จะตีความใส่เข้าไปได้เหมือนกัน โดยที่ไม่ต้องไปเฉพาะเจาะจงมันว่า อะไรแบบไหน แล้วก็ดังนั้นเนี่ยพอแต่เราต้องเกาะสิ่งสำคัญเอาไว้ก็คือว่าตัวละครผู้ชายรักตัวละครผู้หญิง แล้วก็ แต่รู้แค่ว่าผู้หญิงเนี่ยไม่ได้ให้ความรักตอบเพราะ มันเหมือนกับมันขาดอะไรไปอย่างหนึ่ง
ลอลิง
เพราะผู้ชายอ่ะขาดอะไรไปบางอย่าง มันจึงไม่ใช่แบบ สิ่งที่ผู้หญิงจะเลือกคนนี้ ก็ อย่างเช่นไม่รู้ปั๊มอาจจะนึกถึง ปั๊มคิดว่าผู้หญิง ส่วนใหญ่แล้วเวลาที่เขาเลือกผู้ชายเนี่ยเขาเลือก มีเหตุผลในการที่ผู้หญิงจะเลือกผู้ชายอะไรบ้าง
นิสัยครับ
นิสัย อะไรอีก
ไม่
มันมีอยู่ไม่กี่อย่างหรอก
หน้าตา
หน้าตา
ฐานะ
ฐานะโอเค สักสามอย่างนะ นิสัยหน้าตาฐานะ ถ้าหน้าตาเนี่ยคุณนนึกถึงคำว่าหล่อ
ฮะ
หล่อมันประกอบด้วยลอลิงอยู่ด้วย
ลอลิง
อย่างเงี้ย ถ้าเป็นฐานะเนี่ยคุณนนท์นึกถึงคือ อย่างเช่นเงินล้าน
เงินล้าน ก็มีลอลิง
มันไม่มีไม่ถึงลอลิงอ่ะ
ไม่ถึงลอลิง
มันขาดลอลิงไปมันขาดลอมันขาดเงินล้านไปดังนั้นมันจึงไม่เพียบพร้อมเพียงพอที่เขาจะเลือก นะอย่างนี้ก็ได้
ฮะเข้าใจ
อย่างนี้ก็ได้ มันจะทำให้ปั๊มเนี่ยมีเส้นอะไรเกาะเอาไว้อยู่ว่าไอ้ลอลิงของปั๊มเนี่ยคืออะไร ปั๊มอาจจะเลือกอย่างอื่นก็ได้นะ
เข้าใจ
แล้วแต่ก็ปั๊มก็เอาไปตีความดูไอ้ลอลิงตัวนี้มันคือตัวไหน เพราะว่าฉันไม่มีตัวนี้เธอถึงไม่สนใจฉัน
อืม
แล้วมันก็ทำให้ย้อนกลับมาให้ใครกุ้มใจด้วย
เรากุ้มใจด้วย
ตัวเรากุ้มใจด้วย นั่นแหละ เสร็จ
โอ้ครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
ครับ หมดยังหมดแล้วเนาะ
กุ้มใจ
หมดยังหมดยังหมดแล้วเนาะ กี่แล้ว แล้วมิกกี้แล้ว เหลือรอนคนเดียว
อ๋อ
ตาย
เออมันเน็ตกินแล้ว แอบ
หลบนานไปหน่อย
ครับผม
อ้าวมาตาอยู่
ครับ
เป็นไงอ่ะ
ก็คือมันเป็นเหมือนมีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยครับก็แอบชอบผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยแบบว่า
อืม อืม
เรารู้สึกว่าเขายังไม่ได้บอกอะไรผู้หญิงคนนั้นหรอกแต่ว่าเขากำลังจะเริ่มละแต่ว่าก็มีผู้ชายคนหนึ่งอะมาแย่งไปก่อนนะครับ
อืม ฟึบไปเลย
พูดไปเลยครับเขาก็เลยเปรียบเทียบเหมือนว่าเหมือนเอาเพลงของตาอิงกับตานาที่มีแย่งปลานะครับแล้วก็มีตาอยู่ที่สุดท้ายตาอยู่ก็มาเอาพุงไปเลยนะครับ
อืม อืม คว้าพุงเพียวๆไปกิน
ใช่เลยครับ
อืม
เพราะเปรียบเทียบผู้ชายคนนี้เหมือนตาอยู่ครับที่มาคว้าผู้หญิงคนนี้
อืม
ไปแทนเลย
ร้องให้ใครเนี่ย ร้องให้ผู้หญิงหรือว่าร้องให้ตาอยู่
เหมือนเขาร้องให้ทุกคนฟังครับเพราะตอนจบแบบว่าใครเจอตาอยู่ที่ไหนช่วยบอกเอาไว้ว่ามีใครเข้าเครื่องเงี้ยครับ
อืมอืมอืม
ก็แบบพูดร้องออกมาว่า อย่างเงี้ยครับ
ความรู้สึกของเขาตอนนี้เป็นไง
ความรู้สึกผมเหมือนว่าเขา ผมว่าเขาก็ไม่ได้เจ็บมากอะครับไม่ได้แบบว่ารู้สึกว่าเจ็บมากเหมือนเขาก็พูดอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
อ๋อ ก็ผมไม่เข้าใจตรงเนี้ยครับ ไอ้ตรงเหลือแต่หางปลาติดลงข้างฝาประจำแล้วก็โมโหตาอยู่แว่นดำ คืออะไร
อืม
ไม่รู้ครับ
ก็คือนั่นแหละก็คือตาอยู่คว้าพุงไปไง มันก็เหลือแต่หางซึ่งทำอะไรไม่ได้
อ๋อ
มันเป็นการเปรียบเปรยว่าหางมันก็ไม่มีใครกินนะมันก็แขวนแปะเอาไว้เฉย เท่านั้นเอง แล้วก็ แต่อยู่แว่นดำก็เป็นคำเปรียบเทียบเหมือนกัน
อืม
ว่ามันเหมือนกับใครก็ไม่รู้อะ
อ๋อแว่นดำใช่ไหมครับ
มันเห็นมันไม่เห็นหน้ามันเห็นหน้าไม่ชัดอะหรืออาจจะเป็นใครคนหนึ่งที่มี character ที่ชอบสวมแว่นดำก็ได้มันแล้วแต่ว่าโอเคเราจะตีความไปในแบบไหนตีความตรงๆหรือว่าตีความเป็นสัญลักษณ์ นะ แล้วก็ แต่มันต้องรักคนนี้แล้วนะ
อืม
ตัวละครน่ะต้องรักผู้หญิงคนที่ตาอยู่เอาไป แล้วก็ดังนั้นเนี่ย ความรู้สึกของเขามันต้องแบบมึนๆงงๆแต่ก็มีเสียใจแล้วก็มีสับสนแล้วก็เฮ้ยมันไปยังไงไปได้ยังไงวะเฮ้ยตาอยู่มันเอาไม้ไหนแล้วก็เอาพาเธอไปได้ยังไงแล้วก็โหมันเร็วมากเลยมันไม่ทันตั้งตัวมันตั้งตัวไม่ติดดังนั้นก็ เฮ้ยทำอย่างนี้มันไม่ได้นะตาอยู่นะอะไรเงี้ย เพราะว่าตัวเรากับผู้หญิงคนนั้นกำลังคบกันอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยกับแฟนเนี่ยกำลังคบกันอยู่นะกำลังดูใจกันอยู่แล้วเฮ้ยมาทำแบบนี้ได้ไงอ่ะ
แล้ว
เป็นเหมือนการแย่งหรือว่าการแบบ ฟุบเอ้ย หายไปเลยอ่ะ ต้องเซ็น
แล้วเวลา acting บนเวทีจะทำแบบว่าความรู้สึกไหนแบบเอาเป็นหลักแล้วว่ายังไงครับ
ถ้ามันแน่นอนนะต้องร้องเพลงเป็นหลักก่อน ร้องเพลงเป็นหลักแล้วก็ เพลงลักษณะเนี้ยเพลงลักษณะสไตล์แบบมันขึ้นอยู่ว่าหนึ่งคือเราจะเอาความรู้สึกตัวละครใส่ลงไปแค่ไหน เราก็ต้องชั่งน้ำหนักว่า ดนตรีเป็นยังไง แล้วก็ โดยเนื้อหาแล้วเนี่ยมันเกาะเป็นแบบเศร้า ระทม อย่างนั้นหรือเปล่าไม่มีทางออกอย่างนั้นหรือเปล่าหรือว่าจังหวะของมันเป็นยังไงนั่นนะ คราวเนี้ยเพลงเนี้ยเราใส่ความรู้สึกตัวละครเข้าไปได้มากน้อยแค่ไหนอันนี้เราต้องตวงน้ำหนักเอา หรือว่าอันนี้มัน entertain มากกว่ากัน หรือว่าอันนี้อยู่กับตัวของดนตรีแล้วก็หรือว่าตัวนี้อยู่กับร้องแล้วให้คนดูคิดตามว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะสรุปลงไปที่ตรงไหน มีความสุขไม่มีความสุขแค่ไหน แล้วก็อะไรนำความสนุกนำความรักนำ หรือความมึนนำ อะไรนำอันนี้รอนก็ต้องตัดสินใจอีกทีนึงหลังจากที่รอนฟังมันเยอะๆฟังมันเยอะๆเพราะว่าแน่ๆก็คือว่า เพราะว่าอย่างที่แท็บบอกเอาไว้ว่ามี DVD ของพี่ป้อมแล้วพี่ป้อมบอกว่าเอ้ยร้องเป็นสไตล์ของตัวเอง อย่างนั้นเราก็ต้องเลือกเองดังนั้นเปิดโอกาสให้ตัวเองเลือกเลยว่าเฮ้ยถ้าตาอยู่สไตล์รอน เป็นยังไง ตาอยู่สไตล์รอน รอนก็ต้องจัดสรรเอาว่าโอเคจะแบบไหนดี แค่นั้น
ครับผม
นะโอเค
โอเคนะผมครับ
ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8
โอ้
รู้ว่าเปิดวิทยุ จริงๆฟังว่า
เพลงเมดเล่นี่แยกแบ่งกันร้องหรือว่ายังไงอ่ะ
แบ่งค่ะ
แบ่งกันร้องเป็นเพลงเพลงหรือว่าเป็นท่อน
เป็นเพลงด้วยค่ะ
แล้วแต่เพลงใช่ไหมเพลงหนึ่งอาจจะมีหลายคนร้องใช่ไหม งงอะไรอีกไหมอ่ะเกี่ยวกับเนื้อเพลงไม่งงเนาะ คุณว่ามันไม่ซับซ้อนอ่ะ เนาะไม่ซับซ้อนเนาะเนาะ ซับซ้อนไม่เนาะสรุปละ
เราเป็นไงหนู
ไม่ยาก
เหมือนกันเลยลอลิง
นะเสร็จแล้วนะโอเค